บ้านขวาวตำบลหนองแวงอำเภอเมืองร้อยเอ็ด ว่านตะเศร้า เสียนแหไม่เต็มเลย อืมครับมาว่านลงได้ หลายบาทเติบแล้ว เสียนฟังเสียนแพ้ไม่ป่าสิบ่แตกเข่าป้าพุ่นเบิดบ่ คุณไหมครับเนี่ย ป้าพุ่นไหม ป่ามันบ่คายแหบ่ อันนี้เจ็ดเซน
เนียนครับ อันนี้
มันบ่คายแห จักสามเซนห้าเซนบ่ เออเอา ป่ามัน ใส่มันคาแหห้าเซน อืม โอ้ บ่ลงบ่ครับเนี่ย บ่ลงบ่ ลงแพ้หมานบ่หมานบ่
เมื่อนังใจบ่โก
นี่เด้แนวได้ก็ได้
ครับ
ก็หมานแท้ฮะ
พอได้กิน
เออหมานหมานหมานมึงเพียง
ครับพอได้กิน
แหจักเซนครับสี่เซนห้าเซน
แค่ สองเจ็ดห้าครับ
สองเซนห้าโอ้ ลงแหจับปลาบัตรสองร้อยฟัง
ครับ
ฝั่งสองร้อยโอ้ค่อนข้างจะหมาน เอ่อบ้านยังก็บ้านขวาวตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอ่อลงแหจับปลานะครับมื้อนี้วันที่ ยังก็วันที่ห้าห้าตุลานะครับห้าตุลานะครับ พี่น้องลงป่านะครับมองเปียงฟังนี่โอ้หมานนะฟังนี่หมานอยู่ ครับ เสียนแหเต็มหนองเลยนะครับหนองเนื้อที่น่าจะประมาณ สิบไร่น้อยๆ นะครับ เสียนแหมาจาก ทั่วสารทิศนะครับมากหน้าหลายตามื้อนี้ลงแตะเช้านิดนึงนะครับผมมาเพิ่นลงแล้วไหมครับ เอาเบิ่งไอ้เล้าห้าว อืม บรรยากาศรอบๆหนองนะครับ นี่ก็หมานบ่ครับหมานบ่หมานบ่ ได้อยู่ อืมครับ ค่อยๆ เก็บค่อยเล็มไปนะครับ อ๋อบรรยากาศครับว่านแห หาอยู่หากินไทยอีสานบ้านเฮานะครับ มากหน้าหลายตา อากาศมื้อนี้ก็ กำลังสบายนะครับ อ่าบ่ ร้อนเกินไปลม อวยแล้วมึงทรงนะครับสิออกพรรษาแล้วอีกบ่กี่มื้อ ครับ พี่น้องมามากหน้าหลายตาเป็นน้อง เป็นน้องเปิดครับมื้อนี้เป็นน้องเปิด บัตร บัตรแพ้ นะครับสี่ร้อย อ่าบัตรแหฟังนี่สองร้อยนะครับ ปลากะ เห็นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ มื้อนี้ให้เน้นแหที่เป็นหลักเพราะว่าปลาโตบ่ค่อยใหญ่ปานใด เอาแหที่มาเพิ่นว่าอย่าให้ขาดแหที่ <laughs> โอ้เอา อันนี้แห ประมาณจากเซนสองเซนบ่
เนี่ยสามชิ้นสอง
แหสามเซนสองเซนหานะครับอันนี้ก็เป็นแหได้บ่คือแหเอ็นครับแหแหเอ็นย้อมสีบ่
เป็นกระบีด
เอ็นกับลีดนะครับ มีคนเอาปลาใหญ่ขึ้นไหมครับ
บ่ทันเห็นเลย
อืมนี่ถ้าปลาประมาณนี้เนาะ
ปลาหน่อย
ปลาน้อยเนาะว่าปลาสามสี่ปีข้างไหนอาหารบ่สมบูรณ์ นะครับ อ่าลองเบิ่งนะครับ ที่บ้านในเบิ่งครับการว่านแห นะครับแตกดีปะยัง อ่า เบิ่งบรรยากาศ ปลาก็เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ เอาทั้งพุ่นครับ ผู้สีแดงๆ กำลังเงาขึ้นครับย้อนแสงนิดนึง แหสีเขียวๆนะครับ ถ้าย้อนแสงมันก็สิบ่ค่อยเห็นบันไดนะครับมืดๆ มันขึ้นมาแล้วพวกปลาขาว มีอีกบ่ เอา รุ่นระทึกนะครับ ปลา ถึกแห มวนๆครับมวนๆ เออขอให้ได้อาบน้ำ อ่ามาแล้วครับมาแล้วโอ้ เดี๋ยวนี้มาเลยนะเนี่ย ปลาอีสกบ่ อืมหางแดงๆ อืมน้องเปียง
ไอ้
ปลาอีสกอีสกกับปลานิล อันนี้เป็นแหยังแหได้ด้วยเนี่ย
แหดีดแห
แหแหลีดบ่ครับโอ้แหลีดอันมาตรฐานเนาะ
แหลีด งาน
ถือของใหญ่นี่บ่บ่มี นั่นเลย
มันตื่นได้แล้วคือ
เคยถือปลาบึกบ่พื้นเนี่ย
นี่เห็น อันนี้อันนี้มาใหม่อันนี้มาใหม่ออกใหม่
อืมออกไหม
ครับ
โอ้
ขวงมามันออกได้ห้าม
โอ้ คุ้มค่าคุ้มค่าอยู่ดอก ว่านไปเรื่อย ว่านไปเรื่อยๆครับเอา ว่านแห่ไหมคือออกดีแท้
มีแต่ต่อแต่พ่อมันบ่ได้ปลาเพราะมันห่าวปลาบ่ได้ อันหูถึงนี่แบบคนเนี่ยแค่ดอกแค่ดอกกินไก่ ถึงมองต่อครับ ต่อเลยเนาะ
ไพ่จะจอดนี่ นี่มันเรา อ่าเบิ่งผืนนี้ครับ มาลงไปบางหัน มันคือไพ่จะจอดนี่ไพ่ไพ่คนหรือไพ่แห่หรือไพ่ป่า โอ้ นั่นมันปลาหนวดนั่น มีพุ่นน่ะ สองตัวเหมือนกันเนี่ย สองตัวสองตัว เอา อันนี้จากเส้นแห่เนี่ยเจ็ดเซน
เจ็ดเซน
เจ็ดเซนนี่ละค่อยคัดขนาด ครับทางนี้มาคือหมันแท้ อันนี้จะเซนครับเจ็ดเซนบ่
เจ็ดครับ
เจ็ดเซนพอดีละ
ครับ
อืม ปลายี่สก ปลายี่สกปลายี่สกปลายี่สก อืม อืมนี่ก็มันแล้วเนี่ย
พวกขึ้นเนื้อปลา
โอ้ น้องค่อยมันน้ำซากันเอา อืมมันเลย
เอาขึ้นตัวใหญ่ๆกับโซ่ล่างกันนะโซ่
เอาอีกแล้วเนี่ย มันอีกแล้ว โอ้ปลานิ้นแหม ปลานิ้นอันนกแก้วพันธุ์นี่มันเป็นพันธุ์พันธุ์ค้างเหลืองไหม มันสิบ่ใหญ่เกินนี่ปานใดดิ
ปลานิ่นแท้
เออนี่ล่ะปลานิ้นแบบแท้ๆบ่ดั้งเดิมเนาะ
เออ
บ่แม่นแบบพันธุ์ใหม่ที่ว่ามันนั่นไหม
บ่แม่นปลาข้างดำบ่
อันนี้ไม่ปลานิ้นมันนี่เป็นปลานิ้นหมูนี่หมูบัก ใส่ไปซื้อหนึ่งไข่เนี่ยพวกเนี่ย
ไข่แล้วซ้ำไข่แล้ว
ไข่แล้วเนี่ยปลานิ้นนกแก้วค้างเหลือง เอา หวานไปเรื่อยๆ ได้เล่นน้ำกัน
เดี๋ยวก็เจอ
มีแห้งแล้วเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอปลาโมนี่ก็สิเรื่อยๆละ
แต่ว่าปีหน้า
น้องบ้านเฮานี่จะว่าได้เศร้าเอาล่ะ
ปลาไปตึก
ว่าได้เศร้าเอาเลยมันได้หลายคน
มันสิได้เฮ็ดปลาแดกคือบ่ไฟว่าล่ะปะเนี่ย เห็นไหม มันจังสิมันจังสิบ่เหลือ
น้องบ้านเฮาจะไปเฮ็ดปลาแดกเล่นบ่
เพิ่นว่าน้องนี่สิได้ศึกเพิ่นว่ามันอยู่ใกล้วัดเพิ่นเพิ่นว่าไหม แม่แม่นอีหลีอยู่ใกล้วัด
อยู่ใกล้
อยู่ใกล้วัดมาศึกเลยครับมื้อเนี่ย ศึกแท้ๆครับ เพิ่นน่ะหอบขึ้นแล้วเพิ่นทั้งพุ่นน่ะ หมานไผหมานมัน อ่า มันต้องได้แล้วล่ะ ได้บ้านแฮก็มีแฮงแล้วล่ะ
น้องบ้านเฮาตึกชั่วโมงเดียวพอแล้วน่าจะพอแล้วตึกชั่วโมงเดียว
กำลังฮอนกำลังฮอน อ่า นั่นว่าปลานิลน่ะ
มันมีต่อมัน
ไปได้เบิดนั่นแหละ
อืมเอาได้ ปลานิลน่ะ
จอดอีก ทิปแล้วต้อมอีกโอ้ยจบ ไปเบิดนั่นแหละ สามคิวนี่น่ะ
แห่จากเสียนเจ็ดเจ็ดเสียนบ่ เจ็ดเสียนเกือบบ่อยู่ นี่แหละคัดขนาดน้อยหลายมัน
ไปเข้าไปดอก
ก้างขาขอ
ว่าเข้ากี่ไรมันเข้าไปดอก
เราสิบ่ไปจังไหน ไอ้ชาติเราสิบ่ไปจังไหนเราหัวเราบ่มีปลาเขาเราบ่มีปลาเขาบ้านเรากลับบ้านบ่ได้เด้อหมู่
บ่ว่าแต่เจ้าแล้ว ข่อยทั้งจมทั้งปล่อยเลย
ใครอยากซื้อไป วัดเด้ออยู่ไกลวัดอยู่ ได้ซื้อแท้ๆมื้อเนี่ย
นี่บ่ตัวละเจ็ดแปดโลนะบ่ นี่บ่ยี่สิบเจ็ดแปดโลเพิ่นว่าน่ะ เอ้ย